กุลุ กาอาปติโยมาเส อาคัจฉายะอาคัจฉามิ จิตติมิติจิตติกิติ โอมวิสาขามหาโยนีปิยังภาเวยะอาคัจฉาหิ เมตังพลังลาเคเอหิ เอหิสวะหะ สมะโอมอัศวะมหาลึงคระมหาปิโยภาเวยะอาคัจฉาติเมตังพลังลาเค เอหิเอหิสวาหะมะ อวัจเจวะเวทนังอาอุชีวะภุมมจิตตังพระเพลิงเจ้าเอ๋ย ให้เอาจิตตะแห่งราคะจิตตังแห่งราคะคนทั้งหลายมาใส่จิตตะราคะแห่งข้ากุลุกาอัปปปติโยมาเส อาคัจฉายะอาคัจฉาหิจิตติมิติจิตติกิตติ นี้เป็นคาถาของ ครูบาวังพรหมเสโน คาถาที่ใช้กำกับ วัตถุมงคลม้าเสพนาง ซึ่งวัตถุมงคลเกี่ยวกับม้าเสพนางนี้ เป็นรูปม้าอยู่ในอริยบทม้าเสพสังวาสกับสตรีถูกปลุกเสกให้เน้นให้มีอรรถรสแรงทางเมตตามหาเสน่ห์มหานิยม สำหรับวันนี้ผมพาทุกท่านมาชมวัตถุมงคลที่ผมเพิ่งได้มา เป็นวัตถุมงคล ตลับสีผึ้งเก่าของครูบาวังพรหมเสโนแห่งวัดบ้านเด่นอำเภอเมืองจังหวัดตาก ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวให้ได้ดูกัน ถึง ส่วนประกอบของว่าน ที่ใช้ในการทำ สีผึ้งนี้ สำหรับตลับ ข้างบนนั้น ฝาด้านบนจะเป็นรูปม้าเสพนางส่วนส่วนด้านหลัง จะเป็นรูปของขุนแผนอุ้มนาง แล้วก็มีชื่อของท่านครูบาวังพรหมเสโนกำกับอยู่ ข้างล่างจะเขียนว่าสีผึ้งม้าเสพนาง รอบๆตลับ ก็จะมี ยัน ยันกำกับ โดยรอบตลับ จะมียันทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างๆเต็มไปหมดทั้งตลับเลย อันนี้ผมก็เปิดดูด้านใน ตัวเนื้อของสีผึ้งจะเป็นสีแดง เป็นสีแดงสวยมาก เป็นส่วนประกอบของว่านร้อยแปดชนิดต่างๆรวมทั้งว่านดอกทอง มีว่านดอกทองผสมทั้งว่านดอกทองตัวผู้ว่านดอกทองตัวเมียและยังมีอิ่นแก้วคู่ ซึ่งซึ่งเป็นศาสตร์ของล้านนาโบราณใส่อยู่ในตลับสีผึ้งด้วยเรียกว่าสีผึ้งตลับนี้ three in one เลยทีเดียวคือมีคุณวิเศษทั้งสามอย่างก็คือม้าเสพนางแล้วก็ขุนแผนอุ้มนางรวมทั้งอิ่นแก้วคู่ ซึ่งตลับนี้เป็นตลับในด้านของวิชาเมตตามหาเสน่ห์ของสายล้านนาโดยตรงสำหรับวัตถุมงคลของครูบาวังพรหมเสโนนั้นปัจจุบันหายากมาก ถ้าใครได้ไว้ครอบครองก็ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือ ปัจจุบันท่านได้มรณะมรณภาพไปแล้วสำหรับขุนแผน พวกเราก็รู้กันอยู่ว่าแรงในทางเมตตาเจ้าชู้สำหรับไปจีบสาว ส่วนม้าเสพนางนี่ก็เป็นเสน่ห์เมตตาในทางเสน่ห์ที่รุนแรงมาก เป็นเรื่องของกามารมณ์แล้วก็อินคู่นี้ก็เป็นเรื่องของการผูกมัดจิตใจของชายหญิงสีผึ้งด้านในมีกลิ่นหอมมากเลย สังเกตได้ว่าจะใช้ไปบ้างแล้ว ใช้ไปบ้างแล้ว เนื้อสีผึ้งนี่จะเป็นสีแดง แดงเข้ม แดงเลือดหมูใสๆสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของทีมงานพวกเราดาวินนาคา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม มีสิ่งใดผิดพลาดประการใดแนะนำกันด้านล่างคลิปได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ โอกาสหน้าจะพาท่านไปชมอะไรนั้น พบกับเราใหม่ติดตามเราได้ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ